แรก
แต่มันมีคำถาม
ว่า
จะจับเจ้าหน้าที่ที่ร่วม ทำตึกถล่มตอนกี่โมง เมื่อถามมาเราก็ต้องไปหาคำตอบเราจะต่อสายไปที่
พลตำรวจตรีนพสิน พูลสวัสดิ์ค่ะรองผบชน.สวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับท่านรองฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ดนัยครับ
ค่ะ
ครับ
พี่อมรรัตน์ครับผมครับ
ท่านรอง ผม hit the point เลยดีกว่า
ครับ
ในส่วนของเอกชนผมเขย่าขวดไปให้หมดแล้วทีนี้ไปที่คำถามของสังคมสังคมเขาถามว่าจะจับเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนร่วมทำตึกถล่มตอนกี่โมงครับ ท่านรองครับ
มีโอกาสไปถึงเจ้าหน้าที่ไหมคะ
จะจับตอนกี่โมงฮะ
คือในส่วนครับในส่วนนี้ก็นำเรียนทางพี่ดนัยและคุณพี่อมรรัตน์นะครับว่าเรียนพี่น้องประชาชนว่า พยานหลักฐานที่เรารวบรวมอยู่ในส่วนนี้นะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดนะครับ
ครับ
ค่ะ
เราก็ต้องมีการสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องที่ออกหมายจับทั้ง17รายนี้นะครับว่า
ค่ะ
ครับ
จะมีการรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมนะครับว่าเกี่ยวพันและเกี่ยวข้องกับผู้ใดอีกนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับที่เกี่ยวข้องก็คือนับตั้งแต่เรื่องการทำ
ครับ
TOR แต่เบื้องต้น
ครับ
นะครับกรรมการตรวจรับในเรื่องของ TOR กรรมการที่ทำสัญญาร่วมนะครับทั้ง3บริษัทที่บอกแล้วบริษัทผู้ออกแบบบริษัท
ครับ
กิจการร่วมค้าที่ควบคุมงาน
ค่ะ
ครับ
กิจการร่วมค้าที่ทำการก่อสร้างเพราะฉะนั้นในบริบทดังกล่าวนี้ทั้งหมดนะครับอยู่
อืม
ครับ
ที่พยานหลักฐาน <coughs> และก็ในส่วนหนึ่ง DSI มีการรับ เรื่องคดีฮั้วประมูลในส่วนนี้ไปแล้วส่วนหนึ่งในเป็นคดีพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทางพนักงานสอบสวนก็ร่วมทำงานกับทาง
ครับ ครับ
DSI พยานบุคคลที่ไปสอบปากคำบางส่วนนะครับที่ DSI พนักงานสอบสวนเราก็ไปร่วมทำการสอบสวนด้วยนะครับเพื่อเก็บรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนอกเหนือจาก
ครับ ครับ
กลุ่มผู้ออกแบบผู้ก่อคุมและก็ผู้ก่อสร้าง
ครับ
นะครับเกี่ยวพันกับบุคคลใดที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็จะดำเนินการในทางกฎหมายนะครับตามกรอบองค์ประกอบกฎหมายเลยนะครับโดยเชิงของยืนยันว่าในความที่เรารวบรวมหลักฐานทั้งหมดเนี่ยในเรื่องนี้ยังมีการทำงานอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับยังไม่เสร็จสิ้นทั้งหมด
ครับ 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 ครับ
นะครับ
ครับหมายความว่า
รวมถึงข้อหาของการประมาทด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับหมายความว่าเราจะรอจังหวะในการสอบปากคำทั้ง17คนให้มันครบถ้วนก่อน เพื่อที่จะเป็นเบาะแส เพื่อที่จะใช้เป็นตัวตั้งประเด็นในการที่จะ ก้าวสู่สเต็ปต่อไปทำนองนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับรวมถึงผลของการตรวจสอบของคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงที่ท่านนายกรัฐมนตรีตั้งขึ้นด้วยนะครับเราต้องประผลตรงส่วนนั้นด้วยมาประกอบนะครับ
ครับ ครับครับทีนี้ถ้าต้องรอผลสรุปจากคณะกรรมการ
อืม
ที่ทางรัฐบาลตั้งขึ้นมาในการหาสาเหตุตึกถล่ม กรรมการในชุดนั้นเขาบอกแล้วเขาบอกว่าไม่ต่ำกว่า90วันไม่ต่ำกว่า3เดือน
อืม
สังคมอกแตกตายพอดี
อืม ต้องรอตรงนั้นด้วยไหมคะ
ต้องรอ
สาม
3-4 เดือนเลยเหรอฮะ
คือส่วนนั้นก็เป็นส่วนประกอบของพนักงานสอบสวนที่ต้องนำมาประกอบนะครับแต่ในส่วนที่ถ้าเราสอบปากคำในส่วน
ครับ
17 คนนี้แล้วนะครับ
อืม
และมีหลักฐานเพิ่มเติมรวมทั้งนะครับทาง
อืม
DSI นะครับซึ่งมีฐานเพิ่มเติมเราก็จะดำเนินการต่อเนื่องไปนะครับในส่วน
อืม
90 วันที่ของกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงก็รอกันต่อทีนี้ถ้าเกิดถัดจากที่เราตั้งข้อหาในเรื่องของหลักเกณฑ์ของ ผู้มีวิชาชีพนะครับแล้วเกิดอันตรายทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับแล้วก็ไปเข้าองค์ประกอบข้อกฎหมายใดนะครับในเรื่องของการทุจริตเข้า
ครับ ครับ
157หรือเข้าข้อกฎหมายใดอื่นอีกนะครับก็จะดำเนินการต่อเนื่องต่อไปที่นำเรียนอย่างนี้ครับ
อืม อ๋อครับครับครับดังนั้นมันก็ต้องแกะรอยจากปากคำของเอกชนก่อน อาจจะพาดพิงอาจจะซัดทอดหรืออาจจะเปิดบางข้อมูลที่ไปพันถึงข้าราชการในขั้นตอน TOR ในขั้นตอนทำสัญญาในขั้นตอนตรวจรับหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นก็ว่าเป็นช็อตๆไปประมาณนั้นนะครับ
ใช่ครับ
ผมเชื่อว่าในส่วนของข้าราชการในมือของตำรวจน่าจะไปได้สัก 60-70% แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ประมาณนั้นครับครับเลยครับ
อืม
แต่ข่าวบางกระแสบอกว่ามันเหลือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเท่านั้นเองครบร้อย จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่เรารอเพื่อที่จะนำไปสู่การตั้งข้อกล่าวหาเอากับเจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยจิ๊กซอว์ไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวสุดท้ายคืออะไรครับ
ครับ
พอจะบอกได้ไหมคะ
ก็ขออนุญาตยืนยันว่าในเบื้องต้นเนี่ยนะครับที่เราสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้ง3ส่วนเนี่ยคือตั้งแต่ผู้ออกแบบผู้ก่อสร้างและผู้ควบคุมเนี่ยในฐานะเรื่องเป็นการเรื่องเป็นผู้มีอาชีพในการออกแบบควบคุมและก่อสร้างนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้ไปตามหลักเกณฑ์
อืม
ซึ่งในส่วนนี้มันก็เกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องอยู่แล้วว่าผู้ประกอบวิชาชีพดังกล่าวเนี่ย
อืม อืม อืม
ไม่ได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์หรือวิธีการที่พึงกระทำดังกล่าวนั้นนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งในส่วนสาเหตุที่ตึกถล่มเนี่ยมันก็มีส่วนแล้วตั้งแต่เรื่องการออกแบบเรื่องการควบคุมและการก่อสร้างรวม
อืม อืม
ค่ะ
อืม
ถึงการที่มีการปลอมลายมือชื่อ
อืม
อืมอืม
นะครับของผู้ที่วิศวกรซึ่งตอนนี้พถ.ก็ยืนยันแล้วเป็นการลงลายมือชื่อปลอมของคุณสมเกียรตินะครับ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
ทุกอย่างมันประกอบกัน3ส่วนด้วยกันเนี่ยที่บอกว่าที่จะทำให้เป็นสาเหตุของตึกถล่มทีนี้สาเหตุดังกล่าวเนี่ยเราก็ต้องรอคณะกรรมการที่สืบบอกแล้วที่ตั้งขึ้น
ครับ อืมอืม
ค่ะ
อืม
นะครับที่มีผู้เชี่ยวชาญทุกฝ่ายเข้ามานั่นคือส่วน3 1ส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
อืม
แต่ในส่วนนี้เบื้องต้นนี้เรารวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อยื่นต่อศาลในการขอหมายจับในของมาตรา224กับ238 นี้ก่อนเพราะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าขยายผลนะครับจากคำให้การจากปากคำจากพยานเอกสารพยานวัตถุนะครับและพยานบุคคลที่มาสอบปากคำเพิ่มในฐานะเป็นผู้ต้องหานะคะนี้นะครับเพิ่มเติมแล้วไปเกี่ยวพันนะครับกับบุคคลใดองค์ประกอบข้อกฎหมายใดนะครับ
ครับ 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 ครับ
เช่นเจ้าหน้าที่นะครับมีการทุจริตหรือไม่นะครับการทำงานทุกอย่างถูกต้องหรือไม่
ครับ ครับ
กรรมการตรวจรับนะครับตรวจรับถูกต้องหรือไม่ที่ผมบอกแล้วว่า
ครับ ครับ
ตอนนี้การก่อสร้างรับไปแล้ว22 งวดแต่ความคืบหน้าเป็นเพียงแค่ 33% เท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ไม่เป็นตามเป้าอีก 80% และก็กรรมการตรวจรับนะครับที่ครั้งที่
อืม
22 เนี่ยเขาก็ยัง บอกเลิกสัญญานะครับพูดง่ายๆยกเลิกสัญญาจะเสร็จ
ครับ
5 มกราคมปี 68 แต่ปรากฏว่าก็ล่าช้าต่อเนื่องถึง
อืมอืม
28 มีนาคมเกิดเหตุตึกถล่มขึ้นก็ยังไม่ได้มีการยกเลิกสัญญานะครับ
ครับอืม
ซึ่งประมวลเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยแต่ละส่วนว่าผู้มีใดผู้มีเกี่ยวข้องตรงส่วนไหนเราต้องมาพิจารณาต่อนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็ขออนุญาตอย่าง
พอจะเห็นโครงเรื่อง
ครับ
อืม
พอจะเห็นโครงเรื่องแล้วล่ะท่านรองผมคิดเร็วๆนะท่านรอง เอาแค่ว่า ทางผู้รับงานเนี่ยเขาไม่ได้ปฏิบัติตามกฎกระทรวงไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรฐานที่กำหนด มันก็มีคำถามตามมาแล้วล่ะว่า แล้วเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารสัญญาเนี่ย
อืม
รู้ไหม
อืม
ถ้ารู้แล้วปล่อยไปได้ไง
ค่ะเราไปตรวจรับงานอีก
ทำนองนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ครับประมาณนั้นเลยครับ
ถ้าประมาณนั้นถ้าประมาณนั้นถ้าประมาณนั้นคำถามคงถามสตงหน่วยงานเดียวไม่ได้ต้องถามรวมไปถึงกรมโยธาธิการด้วยหรือไม่เพราะทราบมาว่าระหว่างทางการบริหารสัญญานั้นสตงก็มีการทำหนังสือสอบถามไปที่กรมโยธาธิการเป็นระยะระยะเช่นจะแก้แบบก่อสร้างหรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะลากไปถึงกรมโยธาไหมครับเท่าที่ดูเรื่องทั้งหมด
มัน ถ้าดูเรื่องทั้งหมดในกรรมการนะครับที่เกี่ยวข้องก็มีกรมโยธาธิการซึ่งมีส่วนแต่ละในการรับตรวจงานเนี่ยก็จะมีกรรมการแต่ละชุดอยู่ในกรรมการที่รับตรวจ
อืม อืม
งานของการออกแบบการควบคุมและการก่อสร้างด้วย
อืม อืม
ซึ่งในส่วนนี้ ก็นำเรียนไปแล้วนะครับว่าทางกรมโยธาธิการเนี่ยผมขอให้นะครับบุคคลที่เกี่ยวข้องดังกล่าวนั้น ขอให้อย่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะมาตรวจที่เกิดเหตุให้จัดเก็บหลักฐานขอให้คัดคนบุคคลดังกล่าวนี้ที่มีรายชื่อนะครับที่เป็นคณะ
ครับ อ๋
อ๋อให้
กรรมการในการ
อ
แยกไง
รับออกไปเลยแยกจากกัน
อืม เออแยก
อ๋อครับ
นะครับ
ไปเลยแยกเด็ด
ครับครับ
เพื่อความบริสุทธิ์แยก
ขาด
ครับ
กันมาเลยนะครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวมี
ครับ
เพราะฉะนั้นและเพื่อความบริสุทธิ์ใจ
ผลกระทบ ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะกรมโยธาธิการที่ตั้งกรรมการผู้เชี่ยวชาญขึ้นมานะครับแล้วมาตรวจกับหน้างานกับพนักงานสอบสวนกับกองพิสูจน์หลักฐานและก็ทางดีไอเนี่ยก็จะเป็นกรรมการคนละชุดกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะอืม
กับการที่เป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเราไม่อยากให้ไม่เกี่ยวกันนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับครับสุดยอดเลยท่านรองตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ตำรวจก็ขอความร่วมมือไปที่กรมโยธาธิการเจ้าที่ของเขาคนไหนที่เกี่ยวข้องกับการบริหารสัญญากับการตรวจสัญญากับการดูตึกนี้อย่ามายุ่งกับการเก็บพยานหลักฐานถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อตั้งแต่แรกแล้วนะที่เราก็
ดักไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
ตั้งแต่แรกแล้วครับ
ดักไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะ
อืมอืม
ครับ
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าเวลาพูดถึงเจ้าหน้าที่มันไม่ใช่เฉพาะสตงยังต้องดูกรมโยธาธิการด้วยประมาณนั้น
ใช่ครับ
คาดว่าอีกสักเดือนหนึ่งจะมีข่าวดีๆเหมือนออกหมายจับ17เอกชนไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่พยานหลักฐานทั้งหมดนะครับซึ่งจะนำเสนอต่อศาลต่อไปว่าเราสามารถรวบรวมหลักฐานทั้งหมดได้ถึงประมาณเพียงพอหรือไม่ในการขอออกหมายจับนะครับกับบุคคลหนึ่งคนใดที่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกหรือไม่นะครับก็ขออนุญาตยืนยันอย่างนั้นว่า
อืม ครับ ครับ ได้ครับได้ครับ
ทางส่วนก็ยังทำงานต่อเนื่องครับร่วมกับทางดีไอนะครับ
ได้ครับ ได้ครับกราบขอบพระคุณมากเลยครับท่านรองโอ้แค่นี้ก็ขอบพระคุณแล้ว
ขอบพระคุณนะคะ
แค่นี้สังคมก็ พอจะยิ้มออกได้บ้างอย่างน้อยมันก็มีความคืบหน้าบ้างนะครับ
ได้เห็นความคืบหน้าบ้าง ใช่
กราบขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพลตำรวจตรีนพสิน พูลสวัสดิ์นะคะรองผบชน
โอ้สุดยอด
ก็ถือว่าอย่างน้อยก็อัปเดตมา step หนึ่งเขารอกันมา2 เดือนแล้วอะเขาถามกันมาทุกวัน
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
โอเค คือเอกชนที่มารับงานตึกหลังเนี้ย มันง่าย จิ้มตรงไหนก็มีโอกาสจะเจอ
ใช่ปฏิเสธไม่ได้หรอกคนรับงาน
แต่ที่สังคมเขาถาม จะจับเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนร่วม ทำให้ตึกมันถล่มเนี่ยตอนกี่โมง
กี่โมง
เท่านั้นแหละ
เราก็ยังไม่รู้กี่โมงนะแต่ก็รู้ว่ามีความคืบหน้าไปอย่างน้อย 60% แล้วล่ะ เป็นความหวังที่ดีๆแล้วกันนะคะ พักเรื่องนี้ไหม
เอากันง่ายๆนะเอากันง่ายๆนะก็ในเมื่อเอกชน คนออกแบบคนก่อสร้างคนควบคุมงานเขามิได้ปฏิบัติ ตามกฎกระทรวงก็คือไม่ได้ทำตามกฎหมาย
ค่ะ
และก็ไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรฐาน ที่กำหนด
ค่ะ
หมายความว่าคุณฝ่ากฎหมาย และ คุณ under spec
ไม่ปฏิบัติตามกฎ ใช่
จบ
ไม่ปฏิบัติตามที่กำหนดเจ้าของโครงการไม่ทำอะไรเลยเหรอ
คำถามก็คือ เจ้าของโครงการเจ้าหน้าที่ที่จะต้องเกี่ยวข้อง
ไปตรวจรับไปเห็นชอบอะไรเขาอะ
ไม่ว่าขั้นตอนไหนก็แล้วแต่รู้ไหม ถ้ารู้ปล่อยได้ไง และไอ้ที่ไม่รู้ไม่รู้จริงๆหรือว่าแกล้งโง่
หรือไม่ได้ไปตรวจ
ไล่ไปไล่มามันโยงไปถึงเจ้าหน้าที่จากกรมโยธาธิการด้วย
ใช่แล้วที่จะต้องเข้ามาดู
มีส่วนเข้ามาปลูบ ไอ้การก่อสร้างตึก หลังนี้ด้วย
เพราะนั้นโดนไปด้วยค่ะ
วันนี้ผมตั้งแฟ้มข้อมูลให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครบถ้วนแล้วนะครับ
ค่ะ
ถามกันมาเยอะ
เอาความคืบหน้ามาบอกกัน
และ จี้ชัยทั้งวันทั้งคืนเมื่อไหร่จะชดใช้การบ้านผมตั้งแฟ้มข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วนะครับ